สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม การซ้อมคู่นะครับ เน้นกระตุ้นความอยากไปซ้อมเทนนิสและความสนุกสนาน อาจจะมีหลายๆช็อตที่ผู้เล่นทั้งหมดในนี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ ผู้เล่นก็จะมี 4 ท่าน พี่ผู้หญิง ชื่อพี่พิงค์ พี่ผู้ชายที่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็พี่บุญใครอยากรู้จักพี่บุญก่อนไป search EP 12 ไฮไลท์การซ้อมเดี่ยวเทนนิสกับตัวตึงสุดทีมราชแพทย์ได้นะครับ ส่วนพี่เสื้อดำคือพี่จี แล้วก็ผมเองใส่หมวกนะครับ รูปหน้าปกใส่เสื้อสีดำแต่เดี๋ยวตอนตีจริงจะใส่สีเขียว อยากรู้จักพี่พิงค์และพี่จีไปดู แบบฝึกการตีเทนนิสที่ดีกว่าการยืนน็อกเฉยๆ และ คลิปหนึ่งในการตีเทนนิสที่ดีเทคนิคการตี Rising Ball ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมการซ้อมกันเลยนะครับ พี่บุญจะคู่กับพี่พิงค์นะครับ อยู่ทางด้านฝั่งใกล้กล้อง ผมกับพี่จีจะอยู่ ฝั่งด้านไกลนะครับ พี่พิงค์ตบพี่จีรับ ติดเน็ตนิดนึงนะครับ อุ้ยเขาแตะมือกันแหละ เสิร์ฟไปแล้ว ตีโต้ก่อน ผมไม่ขึ้นหน้าอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว <laughs> อ้าวพี่บุญยิง ใส่พี่จี แตะมือกันอีกแล้ว พี่บุญนี่ยิงลงเท้าดีมาก แตะบ่อยๆเนี่ยหมั่นไส้แล้วนะครับเนี่ย ยิง forehand backhand เจอ วาง cross court กลับไป ฝั่งนู้นยังไม่ได้แต้มเลย โชคดีลูกพี่พิงค์ยิงมาชิดเน็ตนะครับ ผมเลยได้ยิงแบ็คแฮนด์เต็มวง สวยงาม ปรบมือ เอา backhand cross สั้นไปกิน นี่เฟเดอเรอร์ยังทำไม่ได้เลยนะครับ เพราะเฟเดอเรอร์ตีแบ็คแฮนด์มือเดียว แบ็คแฮนด์ lob โคตรสวย ซิซิพาร์ตก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะซิซิพาร์ตก็ตีแบ็คแฮนด์มือเดียว เจอลูกหยอดวิ่งมาทันอยู่ เจอตบแล้วบล็อกไม่ได้ เจอแบ็คแฮนด์ยิง โอ้โห อัลคาราส ก็ทำแบบนี้ไม่ได้ เพราะอัลคาราสจะไม่ตีติดเน็ต โอ้โหพี่จีกระแทกวอลเล่ แต้มที่เวลาพี่จีได้เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีในไฮไลท์นะครับ เพราะพี่จีแกเร็ว แกจบแต้มไว <laughs> จบแต้มไวก็เลยไม่ตัดมาลง บล็อกวอลเล่อีกแล้วเรียบร้อย อันนี้ทำไมผมรู้สึกว่าแต่ละแต้มมันเร็วอย่างผมตัดมันเร็วไปไหมเนี่ย โอ้โฟร์แฮนด์ พี่พิงค์เปลี่ยนคอร์ด กลับมาใหม่ เจอโฟร์แฮนด์คอร์ดสั้น เปิดโฟร์แฮนด์มาไม่ดีครับ ไอเสื้อเขียวนี่ ไม่ไหวเลย เปิดสั้นนะ เอาใหม่ โต้ stroke กัน ผมกับพี่พิงค์นี่สาย stroke อยู่แล้วผมยิงเปลี่ยนฟัง พี่บุญยังบล็อกกลับมาได้ ตีโฟกลับมาโด่งเจอโฟร์แฮนด์คอร์ดสั้นอีกแล้ว เรียบร้อย โฟร์แฮนด์พี่พิงค์จะดีเหลือเกิน เอาพี่บุญโต้กับพี่จีบ้าง พี่บุญแกจะสไตล์เปลี่ยนทิศทางบอลนะครับ พี่จีแกจะสไตล์ใส่อย่างเดียว ลูกนี้แบ็คแฮนด์หยอดสวยมาก เสื้อเขียวดีมาก ปรบมือ มันตัดมาเร็วมากครับ พากไม่ทัน ดูเอาเองแล้วกัน <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะมาพากให้บางลูกที่คิดว่ามันเห็นลูกลงลูกออกไม่เคลียร์ อันนี้พากไม่ทันเลย ตีโฟร์แฮนด์ลอย พี่บุญโชบแล้ว พี่บุญนี่สไตล์เล่นคู่นะครับ อ้าว จบแล้วเหรอ เร็วมากเลย อ่ะ เอาเป็นว่า ไปซ้อมเทนนิสกันแล้วกันนะครับ แล้วใครมีคลิปอะไรก็ มาแชร์มาฝากกันได้นะครับ ออกกำลังกายกันด้วยครับผม